สวัสดีครับ วันนี้คุณกำลังอยู่กับนายปฏิมาสุขศรีจะมานำเสนอการท่องเที่ยวจังหวัดนนท์วันนี้ผมขอนำเสนอการท่องเที่ยวในอำเภอบางบัวทองนะครับ วันนี้จะมาที่วัดเล่นเน่ยี่สองหรือวัดมังกร วัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นการครองราชย์พระราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
โอ้ยยังไม่ต้องรีบเก็บหรอก ป้า
กี่ดอกวะ ตอนนี้ตอนนี้ไม่ต้องถ่ายก็ได้เปลืองมือ จุดแยกกันจุดเดียว
อ่าจุดเดียวก็ได้ เอาไว้ ไอ้นั่นเอา สามภาษาแล้วกันสามดอก
เลยครับ สามดอกตรงไหนบ้าง
ข้างบนไง เฮ้ยรู้สึกเขาห้ามถ่ายรูปด้วยข้างบนอ่ะ เออเขาตัดตัดก่อนแล้วกัน
เราไปดูราช เป็นพุทธศิลปะสถาปัตย์ ในราชวงศ์หมิงกันนะครับ คือแบบนี่นี่เป็นงานศพนี่หว่า
มึงมาผิดทางหรือเปล่านะ มาเรามาดูสถาปัตย์กัน เป็นงานศพเลยสัส
สถาปัตยกรรมราชวงศ์หมิง
เฮ้ยเหี้ย
ตอนแรกตรงนี้มันเปิดไม่ใช่หรอ ทำไมพระทำไมพระนอนสบายมากเลย
ประตูไม่ดีเหี้ยประตูเป็นรู วิหารสุขาวดีหมื่นพุทธ
ครึ่ง เออ
อ้าว
ใช่
อยู่ห้องเจ็ดไม่ใช่เหรอได้ทำด้วยเหรอ
เปล่ามันมันมันใช้
มันใช้ ไอ้นี่
บ้านอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่เรียนไม่รอบ
ตรงเนี้ย นี่ถ่ายวีดีโอ
เออ ถ่ายพอดีวิดีโอทำเป็นกินอาหารแล้วก็มาเนี่ย
ทำกินอาหาร
ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
มาเจอเพื่อนไง มาเจอเพื่อนไง
มาทำอะไรกันเนี่ย
อ้าว
คอมใช่ไหม
เปล่าเขาจะถ่าย
เฮ้ยตอนนี้ถ่ายปะ
ฮะ
ถ่ายปะอ้าวเฮ้ยเอาไปลงได้แล้วบอกว่าเด็กห้องสามมา
ไม่เอาเราชอบเล่นกล้อง
เล่นกล้องไปดิ
เอาเอามาเอาเอาไปเล่น
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
มามามาถึงนี่เดี๋ยวมันไม่ไปวัดโบสถ์ไม่ไป
ไปทำไม
ไปทำไมวัดโบสถ์
โบสถ์ไม่มีอะไรเลย
วัชรอวัชรอ
เออวัดเฉลิม เรามาอยู่ที่หมื่นพุทธศา
องค์ตั้งหมื่นบาท
เราไป ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่
องค์ใหญ่ๆนี่เขานับด้วยปะ
นะ
เฮ้ยมันมันเนื้อเดียวกันเลยนับไปกี่องค์เนี่ย โรงเรียนนั้น
ไม่อยากดูคิดถึง
โรงเรียนที่กูรักโรงเรียนนันทนวรวิทย์ศิษย์สัมพันธ์ เราหนึ่งเดียวกันนั่นอยู่ในสามัคคี ยืนก้าวหน้า ชะตา
ตอนนี้เราอยู่ที่พุทธรูป
ผมมั่นใจที่นักเรียนนั้นทุกคนอ่ะไม่ฉลาดหมด
อะไรนะ
นักเรียนโรงเรียนนั้น
นะ
เด็กทุกคนอ่ะไม่ฉลาดหมด
จริงเหรอ
กูไม่โง่ไม่ฉลาดเลยอ่ะ ดิ
เราอยู่โรงเรียนนั้นไม่โง่กันทุกคนแหละ
ก็ฉลาด
ไม่ ก็ฉลาด
เฮ้ยแบตหมด
ตอนนี้เรา นี่เราก็อยู่กันที่พระพุทธรูป
ไอ้กูว่ามันไม่ได้ยินเสียงหรอก
วิหารหมื่นรูปแล้วนะครับ ได้รับชมกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
ผมไม่อยากถ่ายหน้ามือเลย
วิหารหมื่นรูปตอนนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะครับความสวยสดงดงาม สถาปัตยกรรมในราชวงศ์หมิงนะครับหลังจากเราอิ่มบุญกันไปแล้วเรามาอิ่มท้องกันดีกว่านะครับที่ร้านไวท์เฮาส์แล้วลอดช่อนข้างล่างนะครับ
เราไปเลยครับ
ไปไปกันเลยครับ ช่วงต่อไปคือการช่วงการกินนะครับผมจะนำจากแอปวงในรู้ใจคนชอบชิมมีทั้งระบบ iOS และระบบ Android พร้อมแล้วไปกันเลย ร้านนี้จะเป็นร้านที่ขายเฉาก๊วยนะครับ เฉาก๊วยที่อร่อยมากเพราะว่าได้วงในอันดับห้าดาวเลย
มามาแล้ว
ลอช่อนมาแล้วนะครับ
รสชาติเหี้ยมากครับ
รสชาติก็
เขาสั่งมาทำไมตอนนี้วะ ไม่ใช่มัน กินกินเถอะ
ไปกันต่อด้วย ร้านอาหาร
รู้สึกยังไงกับไอ้ร้านรสช่องเหี้ยเมื่อกี้มั่ง
รู้สึกมันเป็นราคา
อย่างอย่างแรกอย่างแรกคือแพงเหี้ย
เออถามก่อนเดี๋ยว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 พูดนะ นะ ต้องรีบหรอ ถ่ายเลยเนี่ย
เฮ้ยยายข้างหลัง
ไปยังอ่ะ
เอาอะไรอ่ะก็กดถ่ายตลอดเวลาเลยเนี่ย
ไปร้านต่อไปนะครับร้านไวท์เฮาส์เป็นร้านที่เบเกอรี่ที่อร่อยที่ประจำจังหวัด
เฮ้ยแล้วแล้ววัดจีนอยู่ล่ะ
อำเภอบางบัวทองเดี๋ยววัดจีนเข้าไปทีหลังนะครับเราไปกินกันก่อน เพราะเราชื่อรายการปากบีมนะครับ
ปากบีไม่อะไรสถานที่ท่องเที่ยวไม่ใช่เหรอท่องเที่ยวเมืองนนท์ไม่ใช่เหรอเฮ้ย
ไม่เมืองนนท์
จะตายแล้วเฮีย มากินอะไรเนี่ยเต็กเหรอ
ไม่แดกเลย
ฮะพี่กินเต็ก
กินอีกแล้วสติ๊ก จะมาดูคำรีวิวจากเว็บวงในรู้ใจคนชอบชิมนะครับ นี่ครับ ร้านนี้มีเมนูให้เลือกหลากหลายมากๆเลย แล้วก็มีคนมารีวิวด้วย
โกเยอะไปนะ
รสชาติน่าจะหารสรสชาติอาหารน่าจะอร่อยมากเลยนะครับ
แต่ว่ากูว่าเยอะไปนะ แต่ละอันแม่ง
ก็ดูเมนูสิ
เยอะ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 เกินว่ะเยอะเยอะเยอะ เยอะเลยนะ
อยากกินอีกอะ กาแฟไม่เอา กินอะไรอีกดีอยากกิน เคี้ยวเพิ่ม จะเจอตัวเก็บเอง บรรยากาศก็โอเคอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
นี่ข้าวอะไรบีม
นี่ข้าวหรือวิญญาณหมูเนี่ย
<laughs> ข้าวเซตหมูค่ะ
ข้าวเส้นหมูหรือเปล่า ตอนนี้จะไม่มีเสียงเลยนะครับกรุณาอ่านซับด้วยนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ
ข้าวเซตหมู เกี๊ยวเหนียวเหนียว
เคี้ยว
โคตรเหนียว
ดูนะครับมีไส้ด้วยนะครับวิญญาณนะครับ ดูดีๆนะ
เกี๊ยววิญญาณหมู
วิญญาณนะครับ
ก็สเต็กกูไปดูดิสิละเฮ้ยแถมแถมมดด้วยตัวหนึ่ง เออสเต็กกูดูสิดีสุดละ
หลังจากเราอิ่มบุญกันแล้วว่าอิ่มท้องกันดีกว่านะครับ
อิ่มท้องที่อะไรจัดฝนตก เป็นหวัดแน่เลยกู โอ้ยเหี้ยเออ เอ้ย ซื้อน้ำกินดีกว่า
ถือสิกูไม่มีตังค์
ตังค์อยู่ไหน
มีเพื่อนที่ดีปะล่ะ
ถือกล้องนี้ ถ่ายด้วย